<laughs> นี่นะครับ Gideon of Near the All Knowing นะ เป็นแบบว่าผู้มีความรู้นะฮะ อ่ะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรา หมาเห่าอีกแล้ว <laughs> หมาเห่าขอโทษนะฮะ ก็ วันนี้เนี่ยเราอยู่ใน Scream Fortress นะครับ กับในด่าน Crasher นั่นเองนะ เป็นด่านที่ คนยักษ์นะครับ คนยักษ์ไปถล่มฐานชาวบ้านนะครับอันนั้นแหละ แค่นี้แหละ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวถ้าอยู่ใน gameplay ก็จะได้เห็นกันเองนะ ส่วนหมาก็จะเห่าไม่หยุดเลยนะฮะ ขอโทษนะ อันนี้เป็นคิดซะว่าเป็น ambient sound นะเป็นแบบว่าเพิ่มบรรยากาศให้นิดนึง ซึ่งรอบนี้ผมจะทำการอัดยาวๆเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า คนเขาจะชอบกันเปล่านะ จะลองแนวใหม่ดูนะ ตัวที่แนะนำก็คือ Medic ใช้ Vaccinator นะครับ เนี่ยเดี๋ยวรอรอบนี้เป็น Soldier เนาะ เนี่ยครับขน ให้เพื่อนที่เป็นยักษ์เนี่ยไปถล่มฐานชาวบ้านนะฮะ อารมณ์ก็จะประมาณนี้เนาะ Vaccinator โคตรโกงนะครับบอกเลย โดนด่า Vac is gay มาหลายรอบเลย <laughs> บอกเลยโคตรโกงนะ Vaccinator ด่านนี้ ตรงนั้นเป็น Fat Scout นะ Fat Scout อู้โอ้ นี่แกดูถูกโซเลมวาวเหรอ โอ้ขอโทษ โซเลมวาวนี่ขี้บ่อยจะตายนะฮะ อุ้ย นี่ผมใช้ ชื่อแบบ อุ้ยกดผิด เล่นแว็กก็จะมึนๆนิดหนึ่งนะ นี่ไง <laughs> The Way Gideon of Near The All Knowing เนี่ยผมใช้ชื่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นชื่อที่เป็นมงคลสุดนะครับ Sir Gideon of Near เนี่ย เป็นแบบว่า The All Knowing นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะ เต็มไปด้วยความรู้นะฮะ เรียกได้ว่าที่สุดแล้วเนาะ ปล่อยเขากินสเต็กต่อไปนะ เนี่ย ไม่รู้จักเหรอนี่ใคร Sir Gideon Sir Gideon นะ Sir Gideon นะ <laughs> แกดูถูกโซเลมวาวเหรอ แกกล้าดูถูกโซเลมวาวผมจะเอาโซเลมวาวไล่ไปทุบ Scout ตรงนั้นนะ เดี๋ยวดูนะดู Scout เก่งจ้ะ เออ ดีมากสไป เนี่ยครับมีใคร นี่ Sir Gideon of Near เลยนะ แบบ The All Knowing นะครับ เป็นผู้รู้เยอะเกินไปนะ โอเค อุ้ย โอ้แม่นซะด้วย มา ไปเลย ไปเลย อู้โอ้ยเกือบโดน <laughs> จะเอาโซเลมวาวไปฟาดแต่ลืมไปว่าเป็น spy นะ นี่เซอร์กีเดียนออฟเนียเลยนะ นี่แกไม่รู้จักหรอ <laughs> ขอทำ contract หน่อยนะ คือ contract เนี่ยผมทำเสร็จแล้วนะ เพราะว่าเคยเล่นก่อนหน้านี้แหละ แต่ว่า มันต้องฆ่ายักษ์นะ แล้วก็มี snipe ตรงนั้นนะฮะ ผมจะเอาโซเลมวาว ไม่ต้องก็ได้มั้ง เอ้า ไม่โดน what โดนซะดิ แกดูถูกโซเลมวาวนี่องค์ความรู้เลยนะ นี่เดอะ <laughs> โอเค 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 ยอมก็ได้ ตอนนี้ทีมเรานำนะครับ นี่หนึ่ง นำหนึ่งแต้มนะทุกคน เฮ้ย มันใกล้ตายแล้ว อุ้ย ปิง นี่สิงคโปร์น่ะ นี่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ ก่อนหน้านี้ผมไปเล่นเซิร์ฟซิดนีย์มานะครับ <laughs> คือแบบแหลกสุดๆ ไม่โดนอีก ผมจะเอามาคีน่านะไป headshot ฝั่งตรงข้ามนะ คือมันได้นะครับ เพราะว่า ยังไงอะ มันก็ยิง headshot ได้นะ คือตัวยักษ์เนี่ยนะครับ มันยิง headshot ได้ แต่ว่า spy เนี่ยไป backstab ไม่ได้นะครับ ผมลองมาแล้ว <laughs> ผมลองมาแล้วนะ โอเค อยู่ข้างหลังก่อนนะฮะ โอ้โห ว้าวไปหนึ่งที โอ้ย <laughs> นี่ยังว้าวเลยเนี่ย เดินมาดิ โอ้ยังไม่โดน headshot เลยอันนั้นน่ะ ที่ผมเล็งตรงๆเลย ไฟมาหลังเนี่ย นี่ฮะ มัน headshot ได้นะ พวกตัวยักษ์พวกเนี้ยครับ ตัวไซแอนพวกเนี้ย มัน headshot ได้นะครับ โอ้ย คลีนั่นน่ะ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นเจลาเต้นะครับ ผมจะลอง ยิงเยี่ยวใส่มัน อุ้ย โอ้เราก่อนเหรอ ว้าวว้าว SMG Gaming นี่ครับปลาเยี่ยวใส่มันนะ แต่มันใช้แว็กนะครับ มันใช้แว็กแสดงว่าก็ยิงขี้ใส่มันไม่ได้อยู่ดีเนาะ โอ้ล่วงแล้วล่วงแล้ว ล่วงแล้ว อุ้ยอุ้ย วาง sentry แบบจริงจังเวอร์ เมื่อกี้ผมยิงเบ้าได้ไงเนี่ย โอเคนะครับ มาในด่านโบนซอลแล้ว เราเข้ามากลางไฟพอดีนะ ก็เดี๋ยวจะทำ Combat Medic นะครับ ปืนมีแค่นี้นะ <laughs> อย่าคิดมากนะ อุ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้โห เกมเป็น Payload Race เหรอ ก็คือแบบว่าขนรถเลย เข็นรถนะ เข็นรถ ดูนั้นดักมุมอยู่อะยัง <laughs> นี่นะครับ Gideon of Near the All Knowing นะ เป็นแบบว่าผู้มีความรู้นะฮะ รู้เยอะไปอะไรประมาณนั้น ด่านนี้มีบอสนะ ถ้าจำไม่ผิด เหมือนจะมีบอสนะทุกคน อุ้ย คุณดูถูกกีเดียนเหรอ จริงๆผมไม่ได้ฆ่าเมื่อกี้นะ นี่ปีนได้ปะเฮ้ย ปีนได้ ปีนได้ เอ้า <laughs> อุตส่าห์ฟันโดน นี่นะ มันเป็นคล้ายๆ อะไรนะ โฮเลสเลสแมนนะ ประมาณนั้นแหละที่อยู่ในด่านแมนเมเนอร์นะ แต่ว่าเหมือนเขาจะปรับ reskin ใหม่นะ เป็นว่า headless คือแบบ headless จริงๆนะ <laughs> ไม่มีหัวเลย โอเค ด่านนี้น่าจะยืดนะฮะ ดูจากสภาพแล้ว ด่านนี้ยืดแน่ จะฟันข้าได้ไหม โอเค โอเค มา <laughs> จริงจังแล้ว จริงจังแล้ว ยิ่ง นั่นแหละ <laughs> ระเบิดตัวเองพร้อมเลย <laughs> เขาเรียกว่าพลีชีพนะฮะ เป็นแบบขั้น Beyond ของคามิกาเซ่นะฮะ อุ้ย ด่านนี้ก็สวยอยู่นะ โอ้ย เข้ามาก็แพ้แล้วเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ มันจะไม่แคปทันที มันจะมีเปอร์เซ็นต์มันอยู่ แต่สภาพน่าจะแพ้นะฮะ เฮ้ย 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 อันนี้อะไร นี่อะไรเอ่ย โอ้ยมี warp มี warp <laughs> ทะลุมิติอีกแล้ว Welcome to hell let's to end step square be beware the going green coast นี่ไปไหนอ่ะอ๋อ โอเคโอเค เออน่ะเบียดกันน่ะ <laughs> นี่มันตัดสินด้วยอย่างนี้เหรอเนี่ยเล่นเดดรัน อ๋อคือแบบใครไปถึงก่อนก็จะได้ประมาณนี้ป่ะ อ๋อโอเคโอเคโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แต่ด่านนี้ก็ไม่ยืดนะผมว่ามันไม่ได้ยืดขนาดนั้น คือแบบติดภาพใน High Tower มาไง นี่คุณดูถูกสเลมวาวเหรอ นะ เนี่ยเซอร์กีเดียนออฟเนีย นี่ใครคุณไม่รู้จักกับเซอร์กีเดียนเนี่ย เนี่ย top score เลยนะจังหวะนี้ เอาแต่ขิงไงเราเอาแต่ขิง ความรู้นี่ความรู้ทั้งนั้น เขาเรียกว่าให้ความรู้นะฮะเป็นอาจารย์นะฮะ นี่ใครเซอร์กีเดียน ผมจะกีเดียนกี่รอบไปเนี่ยมา ไปครับไปเล่น Deathrun กัน รอเขา warp ก่อนรอ warp เต็ม61อยู่นะ น่าจะต้องอีกสักตานะฮะ ชืบค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆอย่าเบียดกันนะทุกคน จังหวะนี้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีแววมีแวว โอเคโอเค เอ้ยเซอร์กีเดียน เซอร์กีเดียน นี่นะเป็นกีเดียนออฟเนียนะ เรียกได้ว่าคนมีความรู้นะฮะ กีเดียน เล่นตัวอื่นจะไม่รุ่งนะต้องเล่น medic ต้องสวมวิญญาณกีเดียน เนี่ยคนมีความรู้ มีความรู้ องค์ความรู้เต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยมจริงๆ ก็เราแบบความรู้พรั่งพรูออกมาไงทุกคน คือทั้งคลิปเนี่ยผมจะพูดแต่ความรู้เนี่ย <laughs> the knowledge นะครับ เป็นผู้มีความรู้นะ กากอยมาแล้ว ต้องไปหา <laughs> จะได้ จบตาเร็วๆนะ คอนแทคนี้ก็ยืดเหลือเกิน นี่ไง ไปเอากากอยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวค่อยมา อาชึบ ดีมาก กลับมาแล้วจ้ะ อุ้ย เฮ้ย ไม่ทัน เขาเรียกว่ายังไม่ทันให้ความรู้นะทุกคน ยิง เนี่ย คนมีความรู้ทุกคน เขาเรียกคนเต็มไปด้วยองค์ความรู้ คอนแทคจะเสร็จแล้วทุกคน คอนแทคจะเสร็จแล้ว นิดเดียว สู้ๆ ความรู้พรั่งพรู ความรู้พรั่งพรูออกมาเห็นไหมเนี่ยโดนพลังความรู้เป็นไงเขาเรียกว่ามีองค์ความรู้ ผมจะโดนคลีในอีก <laughs> ยังพูดไม่จบเลย นี่ ความรู้ คนมีความรู้อะ จบแล้ว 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 ผมเนี่ยจบแล้ว นี่ความรู้ ความรู้ สเกลมันน่าจะคิดอะไรว่าถือโซเลมวาวมา คือเขาทำงานเขาทำถูกเลยนะเพราะเขารู้ว่าถ้าไปตีเนี่ยนะครับครีแน่นอนนะโซเลมวาวนี่ โอกาสติดครี 99.99% นะฮะ ถ้าอีก 0.01% อันนั้นคือคนไม่มีความรู้เนี่ยคุณต้องมีความรู้ให้มากพอนะถึงจะใส่คีย์มาได้นะครับนี่เป็นเทคนิคการ หลบ นะฮะ เนี่ยเขาเรียกว่า ความรู้แบบพรั่งพรูนะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ ไปเล่นเดดรันก็ได้นะทุกคนสปายนะครับมีสปายยังไม่อิงเงาฟ้าเมื่อกี้มันคืออะไร นี่ความรู้ <laughs> มาดัก เฮ้ย เกินไปแล้วเนี่ย แกต่อต้านองค์ความรู้ เฮ้ยเดี๋ยว แต้มยังไม่ถึงอีกเหรอโอ้โห <laughs> อีกยาวผมว่า นี่เขาเรียกว่าคนมีความรู้นะทุกคน ไปเล่นเดดรันกันดีกว่านะทุกคน กีเดียน ฮะ อะไรนะอะไรนะ อุ้ยคลิระวังระวัง ผู้คลิ ยิงพื้นนี่แหละอะ ไม่เป็นไรทุกคนให้เขาชนะไปนะ เดี๋ยวเราไปวัดกันที่เดดรันนะทุกคน เดี๋ยวจำไป เพื่อเสียเวลา เลด ไฮโลนี้เป่าไม่เป็นหรือเปล่า สักพักกดเอบาร์เนี่ย โพเจอร์นะโพเจอร์ หมั่นไส้สักนัด ขอโทษเพื่อน ช่วยด้วยช่วยด้วย ดีมาก โซเจอร์มันเดินช้านี่หว่า รอดไหมเนี่ยทุกคนเร็วๆตูม มาผมว่าน่าจะเปิดได้แล้วไป ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดซับกันด้วยนะขอโทษที่หายไปนานนะครับ ขอโทษที่หายไปนานนะทุกคน แต่แฮนด์แมนเผื่อไปด้วยโอเคขอบคุณครับก็เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย